สวัสดีครับกลับมาพบกันกับกูรูบอลเทพอีกเช่นเคยนะครับนะกับวิเคราะห์ฟุตบอลเดือดวันนี้มีคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับเป็นทางฝั่งของศึกชิงแชมป์สโมสรโลกระหว่างทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับวันนี้เจอกับวีแดดคาซาบลังกานะทีมจากโมร็อกโกนะครับวันนี้เตะกันที่สนามกลางนะครับก็ไปดูกันดีกว่าว่าความพร้อมของแต่ละทีมนะทีมไหนเนี่ยจะได้คว้าชัยในแมตช์คืนนี้ คู่นี้นะครับอยู่ในกลุ่มจีนนะมีทั้งหมด 4 ทีมด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของยูเวนตุสนะครับอันอาลีนะครับแล้วก็ทางฝั่งของวีแดดอาซาบังกานะครับแล้วก็แมนซิตี้ ก็ไปดูผลงานทางฝั่งของแมนซิตี้กันก่อนนะครับนะตลอดซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ20 เกมก็ถือว่าจบได้สวยนะครับด้วยการคว้าชัยเนี่ย12 เกมนะครับเสมอ 3 เกมแล้วหลุดแพ้ไปเนี่ย5 เกมโดยผลงาน 5 นัดหลังสุดเนี่ยคว้าชัยไปได้นะครับ3 เกมเสมอ 1 แล้วหลุดแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไปในศึก FA ครับรอบชิงเนี่ย1 เกม ผลงานนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปชนะฟูแล่มด้วยสกอร์ 2-0 ในนัดปิดฤดูกาลก็ถือว่าทางฝั่งของเรือใบสีฟ้าเนี่ยฤดูกาลนี้ทำได้ดีแหละเนี่ยก็น่าจะได้ลุ้นไป UCL นะครับนะในฤดูกาลหน้าเพราะว่าติดท็อป 4 ด้วย ไปดูทางด้านของคาซาบังกานะครับนะก็ทีมจากโมร็อกโกเนี่ยผลงานตลอด 20 เกมหลังสุดในรายการเนี่ยนะครับนะทั้งฤดูกาลเลยเนี่ยก็คว้าชัยไปได้แค่ 8 เกมนะครับเสมอ 7 หลุดแพ้ไป 5 เกมนะโดยผลงาน 5 เกมหลังสุดเนี่ยนะครับก็คว้าชัยไปได้แค่ 2 เกมเท่านั้นในเกมเหย้าแล้วก็เกมเยือนนะครับหลุดแพ้ไป 3 เกมเลยนะครับนัดล่าสุดเนี่ยก็บุกไปแพ้กับเจ้าบ้านนะครับนะก็เป็นทางฝั่งของยูเนียนสปอร์ตนะไป 2-0 เนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมจาก โมร็อกโกนะที่ได้เข้ามาเล่นในศึกชิงแชมป์สโมสรโลก ไปดูตัวผู้เล่นก่อนนะครับก็แมนซิตี้เนี่ยก็วันนี้ใช้แผน 4-2-3-1 นะครับล่าสกอร์แดนหน้าเนี่ยวางเป็นเออร์ลิงฮาลันด์นะครับแล้ว3ประสานแดนลุกเนี่ยก็วางเป็นทางฝั่งของเยเรเม่โดกูนะครับอิกไลกุนดูกานะครับแล้วก็มามานุสนะครับส่วนแผงหลังเนี่ยวางเป็นมาเทสนูเนสนะครับมานูเอลอาคันยีนะลูเบนดิอาสนะครับแล้วก็ยอสโกนะครับกาลาดิโอทางฝั่งของ คาซาบังกานะครับนะก็วันนี้ไม่มีตัวเจ็บหรือติดโทษแบนนะใช้แผน 4-3-3 นะครับวางเป็นทางฝั่งของมูฮัมเหม็ดไลฮินะครับนะซามูเอลโอเบง นะแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นเทมเบออโลโคเช่นะครับทอสนะครับ ก็คู่นี้นะครับผลสรุปที่คาดการไว้เนี่ยน่าจะไม่พ้นทางฝั่งของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้แน่นอนเนี่ยเพราะผลงานในฤดูกาลเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะแล้วทรงบอลเนี่ยดูดีกว่านะเพราะว่าเป็นทางฝั่งของยุโรปนะต่างจากทางฝั่งของโมร็อกโกนะครับซาบังก้าเนี่ยนะครับนะก็เป็นลีกในประเทศนะครับถ้าจะวัดกันจริงๆเนี่ยไม่น่าจะไหวนะแล้วก็เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยนายใหญ่ก็คุมทัพมาเองด้วยนะแล้วตัวหลักๆเนี่ยก็ลงกันครบนะครับเออร์ลิงฮาลันนะเชเลเมโดกูนะครับอิกไลกุนดูการนะครับแล้วก็มามานุสนะครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับคู่นี้นะผมว่าวันนี้ได้เชียร์กันอย่างสุดมันแน่นอน